ผมนายภูริธเณศ หมู่เฮงปัญญานิธิ ผมจะมาทำดุลสมการนะครับ
สวัสดีครับ ผมจะมาดุลสมการเคมีนะครับ เริ่มเลยนะครับ จิบนิ้ว นี่ครับไฮโดรเจน เออมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีสอง บวกสอง เป็นสี่นะครับ <coughs> ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มาตืด ฝั่งนี้มีหนึ่ง บวกสอง เป็นสามนะครับ จิบนิ้ว เนี่ย ผมจะ ดุลสองนะครับ อยู่ฝั่งสี่นะครับ ตรงนี้ครับก็จะกลายเป็นสองตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่นะครับ เป็นสี่นะครับ แล้วผมนะครับผมดุลสองตรงนี้ ทำให้คลอรีนตรงนี้เป็น เป็นหกนะครับ คลอรีนฝั่งนี้ครับเป็นแปด ครับ ก็เลยดุลสอง ดุลสองครับเข้าไปข้างหน้าครับ คาร์บอน คาร์บอนสี่ตัวครับ เอาคาร์บอนสี่ตัวเท่ากันแล้วนะครับ ไฮโดรเจนสอง เป็นสี่ ไฮโดรเจนสองตัวครับไฮโดรเจนสองตัว ได้แล้วครับเป็นสี่ รวมรวมฝั่งนี้ เป็น สี่ บวกสองเท่ากับ หกนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังมีสี่อยู่นะครับ แล้วผมเออ เราก็จะคูณสองเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็โดนเรียบร้อยครับผม มามาต่อข้อสองมาเลย ฟอสฟอรัสฝั่งนี้เออ ฝั่งนี้เป็นสี่ตัวนะครับ ฝั่งนี้เป็นหนึ่ง ผมก็เลยจะคูณสี่เข้าไปนะครับ เจ็บเจ็บเจ็บ ทำให้ไฮโดรเจนนะครับผมสีผิด นะครับโอ้ ทำให้ไฮโดรเจน ไฮโดรเจน ฝั่งนี้เป็น สิบสองนะครับ แล้วฝั่งข้างหน้านี้ก็คูณสิบสองเข้าไป ครับผม มันทำให้ คลอรีน เป็นสิบสองนะครับ ฝั่งนี้คลอรีนยังเป็นสองอยู่นะครับ ผมก็เลยจะคูณหกเข้าไป คลอรีนก็จะกลายเป็นสิบสองเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยสิบสอง สิบสอง คูณสี่เท่ากับ สี่สิบนะครับ สี่สิบแปดนะครับนะครับ สี่สิบแปดบวกอีกสิบนะครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกอีกสิบ จะเป็นห้าสิบแปดนะครับ ฝั่งนี้เป็นสิบหกบวกอีก สี่สิบสองครับ เพราะว่า หกคูณเจ็ดนะครับ กลายเป็นห้าสิบแปดเท่ากันครับ จบการดูข้อที่สองเรียบร้อยครับ มาครับ ผมจะมาดูข้อที่สามกันต่อเลยนะครับ อันติโมนี ฝั่งนี้มีสองเราคูณสองเข้าไป เดี๋ยวผมจะเขียนสองตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสองโอ้โคตา แล้ว แล้วซัลเฟอร์ครับ ฝั่งนี้มีสาม อ่าอ่า ฝั่งนี้มีหนึ่งนะครับ เราก็เลยคูณสามตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาดูตัว H ต่อนะครับ H H ฝั่งนี้มีหก นี่ก็บวกกับหก ก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับ ผมลืมเติมสองตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับ นะครับผมเขียนผิดครับ ก็ต้องเป็นหก ครับ หก แล้วผมก็เขียนสิบสองตรงหน้า H นี่นะครับ ครับคลอรีนเป็นสิบสอง อันนี้คลอรีนเท่ากับสิบสองนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ คลอรีนก็ได้เท่ากับสิบสองเหมือนกันนะครับ ก็จบการดุลสมการข้อที่สามเป็นที่เรียบร้อยครับ มาครับ มาดุลสมการข้อที่สี่กันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูออกซิเจนครับ ออกซิเจนฝั่งนี้กับฝั่งนี้ยังไม่เท่ากันนะครับ ผมก็เลยจะคูณสองเข้าไปนะครับ ออกซิเจนก็จะกลายเป็นสองทั้งสองฝั่งนะครับ ผมคูณสองนะครับไฮโดรเจน ก็จะกลายเป็นสี่นะครับแล้วผมก็จะคูณสี่เข้าไปที่ไฮโดรเจนอีกสมการหนึ่งนะครับ ทำให้ฟลูออรีนกลายเป็นสี่นะครับ ผมเลยจะคูณสอง เข้าไป ให้มันกลายเป็นสี่นะครับ สิบต้นก็จะกลายเป็นสองนะครับ ผมก็เลยจะคูณสองเข้าอีกสมการหนึ่ง ผมอันนี้ครับสมการผมจะโดนครบหมดแล้วนะครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับเราจะมาดูข้อห้ากันต่อเลยนะครับ ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมีหนึ่งนะครับตรงนี้มันนะครับ ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมีหนึ่งนี่ครับเนี่ยไฮโดรเจนฝั่งซ้าย นะครับ ฝั่งขวามีสองนะครับ เราจะเติมสองเข้าไฮโดรเจนฝั่งซ้ายนะครับ เราก็มาดูไนโตรเจนต่อเลยนะครับ ไนโตรเจนฝั่งซ้ายมีสอง ฝั่งขวามีหนึ่งนะครับ เราก็เลยจะเติม สอง สอง หน้าไฮโดรไนโตรเจนฝั่งขวานะครับ มาดูออกซิเจนต่อเลยนะครับ ฝั่งซ้ายมีหกนะครับ ฝั่ง ขวามีเจ็ด เราก็เลยเติมหนึ่งส่วนสองเข้าไปนะครับ หน้าออกซิเจนตัวสุดท้ายนะครับ ท่านไหนที่ไม่ได้ใส่ก็ ใส่หนึ่งด้วยใส่หนึ่งไปนะครับ เอ่อกดนะครับแล้วเราก็จบการดุลสมการในข้อที่ห้ากันเลยนะครับ มาครับ เราจะมาดุลสมการในข้อที่ หกกันต่อเลยนะครับ เรามาดูไนโตรเจนฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมีหนึ่งนะครับ จะเติมสองหน้า ซิลเวอร์นะครับ <coughs> ซิลเวอร์ฝั่งซ้ายมีสองนะครับ ฝั่งขวามีหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยจะเติมสองหน้า ซิลเวอร์ฝั่งขวานะครับ เราจะมาดู หน้าออกซิเจนฝั่งซ้ายมีหก ฝั่งขวาก็มีหกนะครับ อันไหนที่ไม่เติมก็ใส่เลขหนึ่งมาครับเพราะว่า ไนโตรเจนมีหกทั้งคู่นะครับ นะครับ มาครับ เราจะมาดูสมการในข้อที่เจ็ดกันต่อเลยนะครับ คาร์บอนฝั่งซ้ายมีสาม ฝั่งขวามีหนึ่งนะครับ เราก็เลยจะเติมสามคาร์บอนฝั่งขวานะครับ ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายมีหก ฝั่งขวามีสอง จะเติมสามหน้าไฮโดรเจนฝั่งขวานะครับ มาดูออกซิเจนนะครับ ฝั่งซ้ายมีสาม ฝั่งขวาจะมีเก้านะครับ เราจะเติมสี่หน้าออกซิเจนฝั่งซ้ายนะครับ ทำให้มันเป็นเก้าเท่ากันนะครับ อันไหนที่ไม่ได้ใส่ก็ใส่เป็นเลขหนึ่งไปครับ มาเราจะมาดูสมการในข้อที่แปดกันต่อนะครับ ข้อนี้เอาไฮโดรเจนฝั่งขวาเป็นเลขคี่นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเลขคู่นะครับ เราก็เลยเติมสองตรงนี้นะครับ หน้าไฮโดรเจนฝั่งขวานะครับ ทำให้ไฮโดรไฮโดรเจนเป็นเลขคู่นะครับ จะได้เหมือนฝั่งซ้าย เราจะมาดูไฮโดรเจนฝั่งขวานะครับ มีสี่เราจะเติมสองให้ไฮโดรเจนฝั่งซ้ายนะครับ เรามาดูซัลเฟอร์กันนะครับ ฝั่งซ้ายมีสาม ฝั่งขวามีหนึ่งนะครับ เราจะเติมเลขสามแล้วครับ แล้วมาดูออกซิเจนนะครับว่าเท่ากันไหม ฝั่งซ้ายมีแปดนะครับไฮโดรเจน มีแปดนะครับ ไม่ได้ใส่ก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ มานะครับ เราจะมาดูสมการในข้อที่ ข้อที่เก้ากันต่อนะครับ อันนี้นะครับ ฝั่งนี้ มี N เป็น มี H เป็น ไฮโดรเจนเป็นสองนะครับ อันนั้นเราเขียนสองไป เออแล้วต่อมา เรามาดูนะครับว่าไฮโดรเจนฝั่งนี้อันนี้เป็นฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นสาม ฝั่งนี้เป็นสองนะครับ เราก็ต้องเอาเนี้ยใส่ใส่เออใส่สามอันนี้มันนี่ใส่สามนะครับ อันนี้ก็สองคูณสามเป็นหกนี่สองคูณอันนี้สามคูณสองเท่ากับหกนะครับต่อไป เออ ต่อไปเรามาดูที่ นี่กันต่อเลยนะครับ นะครับอันนี้ ไนโตรเจน เป็น เนี่ย เนี่ย ฝั่งนี้เป็นฝั่งนี้เป็นสอง ฝั่งนี้เป็นสองก็ไม่ต้องดุลแล้วมันเท่ากัน ครับ โอเคนะครับแล้วก็ จบในการดุลสมการในข้อที่ เก้านะครับถ้าตัวไหนไม่ได้ใส่ก็ใส่หนึ่งไปข้างหน้าให้หมดนะครับ ครับปุ๊บ ครับเราจะมาดุลสมการในข้อที่ ข้อที่สิบต่อเลยนะครับ อันนี้ ซี ยู ซี ยู นะครับ ซี ยู ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มีหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีหนึ่งครับโดยเราเราก็ไม่ต้องเขียนนะครับเพราะว่ามันมีหนึ่งทั้งคู่นะครับ ต่อไป เอ จี ฝั่งนี้มีหนึ่งนะครับฝั่งนี้มีสอง เอ จี เออแล้วก็ใส่สองมาข้างหน้าครับแล้วเราก็จะเห็นว่า เอ จี สองตัวนี้ครับมัน เท่ากันเรียบร้อยครับ แล้วต่อไปก็ เอ็น โอ สาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีเออนี่ครับ เอ็น โอ สาม เท่ากันแล้วเราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะมันเท่ากันแล้ว ครับผม นี่ครับก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับกับสมการข้อที่สิบนะครับขอบคุณครับ